รู้ไหมครับว่าเบอร์เกอร์เจ้าแรกของไทยเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่แมคโดนัลล์หรือว่าเบอร์เกอร์คิงนะครับและทุกวันนี้เจ้าที่ว่าเนี่ยก็ยังขายอยู่ด้วยเป็นเวลากว่า ห้าสิบ ปีแล้ว เจ้านี้คือใครขายที่ไหน แล้วอยู่มาได้ยังไงถึง ห้าสิบ ปีโดยไม่โดนแบรนด์ใหญ่กลืน ทีนี้ก่อนเราจะไปถึงกลยุทธ์ของเขาเนี่ยนะครับ เราต้องมาดูกันก่อนว่าจริงๆแล้วแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยมีที่มาที่ไปเกิดขึ้นมาได้ยังไง เข้าไทยได้ยังไง และแบรนด์นี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงครับ
ต้องบอกก่อนว่าแฮมเบอร์เกอร์ไม่ได้กำเนิดที่อเมริกา ซึ่งต้นกำเนิดของแฮมเบอร์เกอร์นั้นก็ยังถกเถียงกันอยู่ว่ามาจากเยอรมัน รัสเซีย มองโก หรือว่าที่อื่นๆ ซึ่งก็ยังหาที่สรุปไม่ได้ แต่หากเล่าถึงต้นกำเนิดที่ทำให้แฮมเบอร์เกอร์เป็นที่นิยมในปัจจุบันนั้น ถูกคิดค้นขึ้นในปี คศ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า จากหนุ่มวัย สิบห้า ปีที่มีชื่อว่าชาลีนากรีน ซึ่งชาลีได้นำสูตรสเต็กเนื้อฮัมบูร์กที่ขายไม่ดีของเขามาดัดแปลงโดยปั้นเนื้อที่บดละเอียดให้แบนแล้วนำไปทอด ปิดท้ายด้วยการเพิ่มขนมปังประกบไปสองข้างพร้อมผักและชีส จากนั้นก็นำไปวางขายในงานซีมัวแฟร์ นอกจากชาลีนากีนที่อ้างว่าเป็นผู้คิดค้นแฮมเบอร์เกอร์แล้ว ยังมีอีกสองคนที่กล่าวอ้างว่าคิดค้นแฮมเบอร์เกอร์ขึ้นมาเช่นกัน นั่นก็คือแฟรงก์กับชาลเมนเชส ซึ่งพวกเขาคิดค้นแฮมเบอร์เกอร์ขึ้นมาจากความบังเอิญ ซึ่งตอนแรกพวกเขาได้เนื้อวัวมาจากพ่อค้า ซึ่งตอนแรกพวกเขาตั้งใจจะไปสั่งเนื้อหมู ด้วยความที่พวกเขาต้องรีบทำอาหารเพื่อส่งไปในงานประกวด พวกเขาก็เลยตัดสินใจนำเนื้อมาบดทุบและประกบด้วยขนมปังสองข้าง ซึ่งแฟรงก์กับชาลก็ได้ตั้งชื่อเมนูนี้ว่าแฮมเบอร์เกอร์แซนด์วิช และในปี คศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ร้านแรกที่ทำเมนูแฮมเบอร์เกอร์ออกมาขายก็คือร้านลูอิสลันช์ในรัฐคอนเนคติคัตแต่ไม่ว่าใครจะคิดค้นแฮมเบอร์เกอร์ขึ้นมา แต่ตอนนี้แมคโดนัลล์ซึ่งก่อตั้งในปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ และเบอร์เกอร์คิงที่ก่อตั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ได้ยึดตลาดแฮมเบอร์เกอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าพูดถึงเบอร์เกอร์ในประเทศไทย ก่อนที่เบอร์เกอร์เจ้าดังๆ คือแมคโดนัลล์และเบอร์เกอร์คิงจะเข้ามาทำการตลาดและครองตลาดเบอร์เกอร์ในเมืองไทย แต่มีอีกหนึ่งแบรนด์ที่ขายเป็นแบรนด์แรก และทุกวันนี้ก็ยังขายอยู่นั่นก็คือ SiamSteak ซึ่งจุดเริ่มต้นของแฮมเบอร์เกอร์ในประเทศไทย เจ้าของแบรนด์ได้ทำงานในฐานทัพอเมริกาในไทย และได้เห็นว่าทหารเหล่านั้นกินเบอร์เกอร์กันทุกมื้อ เหมือนกับคนไทยที่กินข้าวราดแกง จึงทำให้เขาเห็นถึงช่องทางการตลาด จึงได้ลงทุนเรียนสูตรการทำเบอร์เกอร์จากเชฟฝรั่ง และได้พัฒนาเนื้อแพตตี้ให้รสชาติถูกปากคนไทย แต่ในช่วงแรกได้เริ่มขายแค่เนื้อแพตตี้ในซุปเปอร์มาร์เก็ต จึงทำให้ยอดขายไม่บูมเท่าที่หวัง เนื่องจากเบอร์เกอร์เป็นเรื่องใหม่สำหรับคนไทย จนอยู่มาวันหนึ่ง เมื่อลูกชายของหม่อมราชวงศ์ถนัดศรีสวัสดิวัฒน์ได้ซื้อเนื้อแพตตี้ไปกิน แล้วรสชาติถูกปาก จึงทำให้ได้รับป้ายการันตีเชลชวนชิม และทำให้ SiamSteak เริ่มเป็นที่รู้จักและต่อยอดธุรกิจไปสู่ร้านเบอร์เกอร์ร้านแรกในไทย ซึ่งจุดเด่นของเบอร์เกอร์ SiamSteak คือเนื้อแพตตี้รสเด็ดไข่ดาวเยิ้มๆและเนื้อสับปะรดฉ่ำๆที่ช่วยตัดเลี่ยน และรสชาติเบอร์เกอร์ที่ไม่เหมือนใคร และด้วยรสชาตินี้เอง จึงทำให้ถูกปากคนไทย ทำให้วันแรกที่ SiamSteak วางขายเบอร์เกอร์ สามารถทำยอดขายไปได้กว่า หนึ่งพัน ชิ้น และนี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้คนไทยได้รู้จักแฮมเบอร์เกอร์ของ SiamSteak
และนั่นก็คือที่มาของแฮมเบอร์เกอร์นะครับ แล้วก็การเริ่มต้นพร้อมถึงจุดเปลี่ยนของ Siam Steak ครับ มาถึงจุดนี้เนี่ยเราลองคิดดูนะครับว่าจากวันนั้นที่แมคโดนัลล์และเบอร์เกอร์คิงเข้ามาเนี่ยถามว่าร้านที่เป็น local เล็กๆเล็กๆแบบนี้เนี่ยจะอยู่ได้ยังไง เราจะเห็นตัวอย่างเยอะแยะนะครับ ร้านอาหารที่เป็น chain ที่เปิดขึ้นมาปุ๊บเจอแบรนด์ใหญ่ที่มาจากต่างประเทศ หรือแบรนด์ใหญ่ที่มีนายทุนลงมาทุ่มเนี่ยมักจะโดนกลืนหายไป หรือไม่ก็โดนซื้อแล้วเอาไปทิ้ง แต่วิธีการของ Siam Steak เนี่ยเขาต่างไปครับ เขามีการหาจุดยืนของตัวเองให้เจอ แล้วเลือกที่จะไปเล่นในสนามที่ตัวเองถนัด แล้วก็ต้องเป็นสนามที่ตัวเองมั่นใจว่าเล่นได้ ทีนี้กลยุทธ์แรกที่จะมารู้จักกันนะครับ คือคำว่า positioning ครับ หรือการวางตำแหน่งของแบรนด์ ลองคิดถึงภาพนะครับว่าถ้าเกิดเรายืนอยู่แล้วมีแบรนด์ใหญ่ๆ จากเมืองนอกเข้ามาล้อมรอบ เปิดทุกห้าง เปิดทุกแห่งเต็มไปหมดเลยแบบนี้เนี่ย Siam Steak เนี่ยจะวางตัวเองไว้ที่ไหน และที่ที่เขาเลือกนะครับก็คืออยู่ในรั้วของสถานศึกษาครับ มาถึงจุดนี้หลายคนจะเริ่มคุ้นแล้วว่าเอ้ยตอนเด็กๆเราเคยกินนี่นะนะครับจะเป็นโรงเรียนหรือมหาลัยก็จะคุยคุ้นๆว่ามี Siam Steak วางขายอยู่ หลายๆคนตอนเรียนเนี่ยสมมติตอนผู้ปกครองไปรับนะครับบางทีผู้ปกครองรอผู้ปกครองก็ซื้อกินเอง หรือว่าซื้อไว้รอให้ลูกกินตอนเลิกเรียน เวลาเด็กๆเลิกมา สามสี่ โมงเนี่ยหิวรอถึงบ้านไม่ไหว มีเบอร์เกอร์ไว้รอมีขนมไว้รอนะครับ Siam Steak ก็จะเป็นหนึ่งในตัวเลือกอันนั้นเลยทำให้จนถึงทุกวันนี้หลายๆคนถ้าเกิดได้ยินคำนี้ปุ๊บแล้วนึกออกนะว่าไอ้เบอร์เกอร์ที่ตัวเองกินเมื่อหลายสิบปีก่อนคือ Siam Steak เนี่ยคิดถึงครับอยากกินอีก เพราะฉะนั้นณวันนี้เนี่ย position ของเขาเนี่ยก็คือขายอยู่ในรั้วสถานศึกษาที่ราคาถูกด้วยนะครับ ชิ้นหนึ่งของเขาเนี่ยอยู่แค่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทเท่านั้นเอง ในขณะที่พวกอาหารจานเดียวเนี่ยก็อยู่แค่ประมาณ ห้าสิบ กว่าบาท position นี้เนี่ยเขาทำได้ยังไง การที่เขาไม่เปิดอยู่ในห้างเนี่ยนะครับในห้างเนี่ย จี พี สูงกว่าอยู่แล้ว นั่นหมายถึงว่าเขามาเปิดในรั้วสถานศึกษาเนี่ยมันมีค่าส่วนแบ่งต่ำกว่า เขาก็จะทำราคาได้ถูกกว่า นั่นหมายถึงคนก็จะเข้าถึงได้ง่ายกว่า แล้วตลาดนี้เนี่ยดูเหมือนจะเป็นตลาดที่กลุ่มของพวก chain ร้านอาหารใหญ่ๆต่างๆเนี่ยไม่เข้าครับ เพราะอะไร เพราะจริงๆแล้วเด็กๆเนี่ยเขาก็ไปกินของพวกนี้ในห้างอยู่ดีตามวันหยุดหรือวันโอกาสพิเศษที่เขาไปเที่ยว แต่ถ้าเป็นเมนูที่กินประจำเรียนหนังสือ ห้า วันต่อสัปดาห์แต่ไปเที่ยวแค่ สอง วัน ไอ้ห้าวันเนี่ยมีโอกาสสูงกว่าที่เขาจะกินซ้ำนะครับ เลยเกิดเป็นภาพจำนะครับว่าเบอร์เกอร์ที่อยู่ในโรงเรียนหรืออยู่ในมหาลัยเนี่ยคือ Siam Steak ซึ่งในเคสนี้นะครับผมว่าสิ่งที่น่าสนใจมากๆเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของการที่รู้จักเลือก position และวางตำแหน่งในจุดที่มั่นใจว่าตัวเองจะเล่นได้และอยู่รอด หลายๆเจ้าที่เลือกที่จะสู้กับเจ้าใหญ่เนี่ยบางครั้งเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่ามันไม่ง่ายนะครับแล้วมันต้องใช้ทุนใช้อะไรตั้งมากมายลองคิดดูนะครับว่าถ้าณวันนั้นเราเป็นเจ้าของ ร้านเบอร์เกอร์สักร้านหนึ่งแล้วกัน แล้วเราบอกเราอยากแข่งกับแมคโดนัลล์ที่เขามาขยายแบบหลายๆร้อยสาขา มีเบอร์เกอร์คิงมาช่วยขยายอีกหลายร้อยสาขาเนี่ย แล้วเราจะไปขยายสู้ได้ยังไงกับต้นทุนของเขาที่เขาขายเยอะ เขาได้ต้นทุนถูกกว่า เขามีอำนาจต่อรองสูงกว่า เรามีทุนจำกัด และไปแข่งแบบนี้คือการต้องเอาเงินไป burn ก่อน เป็นลักษณะคล้ายๆของการทำธุรกิจของเจ้าใหญ่ที่ต้องมาแข่งกันเรื่องเงินทุน เพราะนั้นถ้าเกิดเรารู้ว่าเฮ้ย position ของเราเนี่ยเราไม่ได้มีเงินจะไปอัดขนาดนั้นเนี่ยเราอาจจะหา position ที่เรารู้ว่าเจ้าใหญ่อาจจะไม่เอา หรือว่าเจ้าใหญ่เขาเลือกที่จะไม่เล่น แล้วเราเก็บตรงนั้นแล้วให้ตัวเองเป็นเจ้าตลาดในกลุ่มนั้นจะดีกว่าทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องพฤติกรรมของเด็กหรือกลุ่มนักศึกษาเนี่ยที่เขากินเนี่ยนะครับถามว่าเวลาไปเดินห้างเขากินแมคโดนัลล์หรือกินเบอร์เกอร์คิงไหมก็คือกินครับแต่นั่นคือกินเวลาที่ไปเที่ยวนะแต่ในมุมของการเรียนที่มีเวลามากกว่า ห้า วันต่อสัปดาห์เนี่ยเด็กนักเรียนเด็กนักศึกษาที่ใช้ชีวิตอยู่ในรั้วมหาลัยเนี่ยจะเกิดโอกาสการกินซ้ำหรือซื้อซ้ำได้สูงกว่า เพราะเป็นเมนูที่กินง่ายอร่อยและราคาเข้าถึงนั่นคือสาเหตุที่ว่าทำไมยอดขายของ SiamSteak ถึงยังทำให้เขาอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์ในการที่คุณลองเอาไปปรับเลือกใช้นะ ถ้าคุณเป็นคนที่ทำธุรกิจหรือว่ากำลังอยากจะเริ่มต้นขายอะไรสักอย่างนะครับก็ถ้ามีประโยชน์นะครับก็ subscribe กดไลค์กดแชร์ หรือถ้ามีมุมมองใหม่ๆ หรือมุมมองน่าสนใจมาพูดคุยกันนะครับ ทิ้งคอมเมนต์ไว้เลยเดี๋ยวมาคุยกัน แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ